วันนี้เรามาทำยำวุ้นเส้นกันนะคะ อย่างแรกก็นำเห็ด หมูยอ แล้วก็หมูวุ้นเส้นทุกอย่างที่ต้องสุกไปลวกให้ในน้ำเดือดๆเลยนะคะ พอลวกเสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำยำกันนะคะ น้ำยำเราก็จะมีส่วนผสมคือพริกขี้หนูตำไว้แล้ว แล้วก็บีบมะนาวลงไป แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส เมย์จะใช้อัตราส่วนก็คือสมมุติมะนาว4ลูก ก็ใช้น้ำปลา3ช้อน แล้วก็น้ำตาล1ช้อนครึ่งนะคะ กะเอานะคะ รสชาติชิมตามชอบเลย พอเราทำน้ำยำเสร็จก็จะมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ นำน้ำยำไปราดใส่ของที่เราลวกไว้เลยนะคะ ก็มีวุ้นเส้นเห็ดหมูสับหมูยอนะคะ แล้วก็นำผักมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำวุ้นเส้นในตอนเย็นกินแทนข้าวลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ ฝาก Maynaphat วัยรุ่นเข้าครัวฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ